รัฐมนตรีญี่ปุ่นอนุมัติส่งออกเครื่องบินรบรุ่นใหม่พัฒนาร่วมกับสหราชอาณาจักรและอิตาลี แนวคิดก่อนหน้านี้ที่ว่าจะฝักใฝ่สันติไม่ค่อยที่จะเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมมากสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็เริ่มจะห่างไกลมากขึ้นเรื่อยๆกับญี่ปุ่นแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทางครม.ญี่ปุ่นมีมติผ่อนคลายกฎระเบียบเกี่ยวกับการส่งออกอาวุธนะคะโดยอนุญาตให้จำหน่ายเครื่องบินรบกับประเทศที่ญี่ปุ่นลงนามข้อตกลงกลาโหมด้วยและไม่มีการสู้รบเกิดขึ้นการจำหน่ายเครื่องบินรบแต่ละลำเนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติจากครม.ก่อนนะคะธันวาคมปี 2022 ในญี่ปุ่นเข้าร่วมโครงการที่มีชื่อว่า Tempest กับสหราชอาณาจักรและก็อิตาลีเพื่อจะพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ใช้ AI แล้วก็เซ็นเซอร์ล้ำสมัยมาสนับสนุนนักบินเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้คาดว่าน่าจะเริ่มประจำการได้ภายในปี 2035 ขออภัยค่ะโดยถือว่าเป็นความร่วมมือพัฒนายุทโธปกรณ์กับประเทศอื่นนอกจากสหรัฐและนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการแรกของญี่ปุ่นที่พัฒนากับสหราชอาณาจักรและอิตาลีนะคะความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นก่อนที่นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะจะเดินทางเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการในเดือนหน้าซึ่งคาดว่านายกคิชิดะเนี่ยจะย้ำความเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลวอชิงตันแล้วก็
時台から8 時台にかけて、北朝鮮が数発の弾道ミサイルを発射いたしました。
ความพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในความร่วมมือด้านกลาโหมมากขึ้นซึ่งคิชิดะเคยบอกเอาไว้ว่าการอนุญาตให้ส่งออกเครื่องบินรบไปยังประเทศที่3เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าจะได้รักษาความน่าเชื่อถือของญี่ปุ่นในฐานะหุ้นส่วนในโครงการด้านกลาโหม
我が国EEZ 外に着弾したものと。
ขณะที่นายมิโนรุคิฮาระนะคะรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นชี้แจงบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ทิ้งแนวคิดฝักใฝ่สันตินะยังคงยึดมั่นในปรัชญานี้โดยจะมีกระบวนการตัดสินที่เข้มงวดสำหรับการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ค่ะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2สั้นๆนะคะคุณผู้ชมญี่ปุ่นได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่บอกว่าญี่ปุ่นจะไม่ยุ่งกับสงครามไม่ทำสงครามจะไม่ใช้กำลังเพื่อยุติข้อพิพาทระหว่างประเทศโดยรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นเนี่ยไม่รับรองการมีกองทัพเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีทหารเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็จำกัดขีดความสามารถเอาไว้แค่เพียง SDF นะคะหรือว่าทหารที่ใช้ป้องกันตนเองเท่านั้นนอกจากนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นยังห้ามส่งยุทโธปกรณ์ด้วยก่อนจะมีการผ่อนคลายครั้งแรกค่ะก็คือปี 2014 ซึ่งคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ถูก
戦後68 年間にわたる
วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าเอาญี่ปุ่นเนี่ยเข้าหา
平和国家としての日本の歩みに、
สงครามมากขึ้นเข้าหากลาโหมเพิ่มงบมากขึ้นก็คือชินโซอาเบะนั่นเองนะคะ
私たちは胸を張っていいと思います。しかし、その